สวัสดีจ้า สวัสดีจันเพื่อน สาวไทยอีสานต่างแดนเนาะค่ะ มาจ้ามาจ้ามากินตำถั่วไข่ต้มเนาะค่ะ ไข่ต้มสองฟองแล้วก็มีหมูก้อนเนี่ยแล้วก็มีขาดไม่ได้เลยมะม่วงจ้า มะม่วงหัวช้างแซ่บๆเปรี้ยวๆหวานๆเนาะก็มีผักชีลาวเนาะค่ะผักกาดเนาะค่ะแล้วก็วุ้นเส้นจ้าขนมจีนแพงเกินแถวทางเราอยู่เนาะค่ะเลยบ่ซื้อมีอยู่ห้ามัดกำเล็กๆจ้ะสามสี่ยูโรป้าดติโถช่วงช่วงไวรัสช่วงเนี้ยโอ้อะไรก็แพงจ้ะมาเด้อจากก่อนอื่นก็อย่าลืมดูคลิปเกือบจบแล้วค่อยคอมเมนต์แล้วก็ค่อยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเด้อมาจ้ะมากินตำถั่ววุ้นเส้นจ้ะไข่ต้มแซ่บๆจ้ามามาค่ะมะม่วงข้าวใบจ้ะมาเด้อจ้ะพี่วิไลน้องเหยาพี่หนู ทุกๆคนจ้ะ เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะมาจ้า พี เอ็ม เอ็ม จ้า <coughs> มาจ้าแม่เตี้ยกับน้องหยุดเนาะจ้ะมาเด้อแซ่บน้ำกันจ้ะมาทุกคนใน เอฟ ซี เก่าใหม่นะคะฝั่งทางไทยฝั่งลาวทั่วๆประเทศเนาะจ้ะทุกทุกประเทศเลยจ้ะ <laughs> คนไทยเนาะจ้ะเด้อมาจะแซ่บๆด้วยกัน พี่น้อยฟังใครเนาะจ้ะอืมแซ่บนะคะ แซ่บไปอีกแบบ จะได้บ่มีข้าวเหนียว มีแต่แต่ไม่ได้หนึ่ง ไข่ต้มจ้า ต่อจ้า ไปหั่น ผ่าอันไข่อีกใบหนึ่ง แซ่บๆมาด้วยจ้ะ แซ่บ ตำสัวตำถั่วใส่กะปิจ้ะช้อนหนึ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บตอนนี้เดี๋ยวก็ไปเก็บคอคือเก่าจ้ะแต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ กินเสร็จเดี๋ยวก็ ทำความสะอาดปากเนาะจ้ะ ต่อจ้าต่อจ้า มาจ้าน้องนัดจ้า นัดสาวบุญเรืองพัดจินนะจ๊ะ แซ่บ แซ่บมาก อืม มะม่วง อืม โอเคจ้า ขอตัวไปต่อจักหน่อยเนาะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ดูคลิปให้จบแล้วค่อยคอมเมนต์เด้อจะไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะค่ะฝากสาวไทยอีสานในต่างแดนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย